สวัสดีครับ วันนี้นำมีดสวยๆอีกหนึ่งเล่มมาแนะนำกันนะครับ เป็น แบรนด์นี้นะครับ QSP นะครับ ก็เป็นแบรนด์จีนนะครับ แต่ว่า ทางแบรนด์เนี่ยเหมือนเป็นบริษัทที่ทำมีดให้กับหลายๆแบรนด์นะครับ แล้วก็ทำมีดแบรนด์ตัวเองด้วย ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยถ้าเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นแบบมีดนี่แบบ โอ้ หลากหลายรุ่นมากๆนะครับ และ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของเขาเลยนะครับ จะมีรุ่นย่อยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือ รุ่น Penguin นะครับ QSP Penguin นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ใบมีดสวยนะครับ อันนี้ที่เป็นฝุ่นๆนี่คือผมลงน้ำมันไว้นะครับ เดี๋ยวมาดู ความยาวกันนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ ชึบ เดี๋ยวผมวัดให้ทั้งเป็นเซนติเมตรแล้วก็เป็นนิ้วด้วยนะครับ ความยาวใบมีดก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ3นิ้วนะครับ ประมาณ 2.8 2.9 นะครับ ถ้าวัดแค่คมก็ จะอยู่ประมาณ 2.8 นะครับ ถ้าเป็นเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรอยู่ประมาณ 7 เซนนิดๆนะครับ ถ้าวัดยาวทั้งหมดก็ประมาณ 8 เซน นะครับ ส่วนด้ามจะยาวอยู่ประมาณ 9.6 เซนนะครับ ถ้าเป็นนิ้ว ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ความยาวโดยรวม ประมาณ 7 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ จะอยู่ประมาณ 17.6 เซนนะครับ 17.6 เซนโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีด ไซส์ เล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะกับการพกพาใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวันนะครับ ใส่กับกระเป๋ากางเกงนี่ สบายๆเลยนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ น้ำหนักเบานะครับ ระบบเปิดปิดของเขาจะเป็น thumb stud นะครับ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เปิดง่าย เปิดลื่นนะครับ สามารถ flip เปิดได้นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ทรงใบมีดก็เป็นทรงที่ ใช้งานทั่วไปสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เช็ดน้ำมันออกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ รู้สึกว่าร้านตัวแทนในไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่ว่า มี ร้านหนึ่งที่รู้จักกันนะครับก็คือ แอดมินวอลนะครับเพจ EDC The Best Thing นะครับเห็นว่าจะนำเข้ามาขายนะครับก็เตรียมรอ เสียตังค์กันได้เลยนะครับกับแบรนด์นี้รับประกันว่างานดีมากๆนะครับ ด้านบนจะมี ร่องวางนิ้วให้ด้วยนะครับ นี่ครับเวลาใช้งานละเอียดเนาะ ปอกเหลาหั่นอะไรต่างๆนะครับ ตัววัสดุใบมีดจะเป็นเหล็ก D2 นะครับ เหล็ก D2 ก็ คมแข็งดีนะครับ แต่ไม่ถูกกับความชื้นนะครับหรือน้ำหรือ อะไรพวกนี้นะครับก็คือมันจะขึ้นสนิมง่ายนั่นเองนะครับหลังจากใช้งานก็แนะนำให้ลงน้ำมันไว้ ดีกว่านะครับอย่างผมลงไว้เห็นไหมถึงมันจะจับฝุ่นเยอะหน่อยแต่ เรื่องสนิมก็หายห่วงได้นะครับใช้งานทั่วไป ด้ามจับจะเป็นไมกาต้านะครับ ไมกาต้า นะครับ ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะครับสีมันจะออกเฟดๆคล้ายๆกางเกงยีนเก่าๆนะครับ ตัวเนื้อไมกาต้าเนี่ยจะเป็นผ้านะครับที่ไปอัดกันเป็นชั้นๆเพื่อทำเป็นด้ามนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปเหน็บเป็นสเตนเลสสตีลนะครับสามารถย้ายฝั่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เห็นไหม ย้ายได้นะครับใครถนัดซ้ายก็ย้ายไปฝั่งซ้ายนะครับใครถนัดขวาก็ใช้ฝั่งขวานะครับ ระบบล็อกจะเป็น liner lock นะครับ ใช้งานง่ายเปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ นี่ใช้งานง่ายๆเลยครับเวลาปิดก็ปลดล็อกแล้วก็ดันกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวจุดยึดของเขาจะมีน็อตยึดอยู่2จุดนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สองฝั่งน็อตคลิปเหน็บก็จะมี2จุดเช่นกันนะครับ ส่วนจุดหมุนของเขาจะเป็น washer นะครับไม่ใช่ลูกปืนนะ ไม่ใช่ ball bearing ลูกปืนนะครับเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตลองหยิบไฟฉายนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะส่องเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองแสง มันจ้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอลองพับดูก่อนไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองส่องให้ดู เห็นไหมครับ เป็น washer เป็นแหวนทองแดงนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับก็ใช้งานได้ทนทานดีนะครับพังยากนะครับ แต่ถึงจะเป็น washer แบบนี้แต่เปิดลื่นนะส่วนตัวผมมองว่าเปิดลื่นมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ มัน ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับงานเนี่ย ถ้าเทียบกับ rate ราคาในเว็บนอกเนี่ยไม่เทียบกับของไทยเนาะเพราะว่ามันยังไม่มีร้านตัวแทนนะครับ มันจะอยู่ rate ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมว่างานค่อนข้างดีเลยนะครับ จับแล้วรู้สึก เหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ดังของทางจีนนะครับก็คือแบรนด์ไคเซอร์ ครับเดี๋ยวให้ดูผมมีมาตัวหนึ่งพอดีนะครับ เป็นตัวที่เคยรีวิวไว้ในช่องแล้วแหละแต่ทีนี้ได้มือ2มาอีกตัวหนึ่งนะครับไอตัวเก่าเนี่ยปล่อยขายไปแล้วนะครับตัวนี้ก็มีแผนจะปล่อยขายเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ อันนี้ไคเซอร์โดนิมนะครับ แต่ตัวจุดหมุนของเขาจะเป็น ball bearing นะครับ นี่ฮะ ตัวงานเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะเผลอๆเนี่ยอาจจะ ผลิตที่เดียวกันก็ได้นะครับต้องไป หาข้อมูลเจาะลึกดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย งานประกอบอะไรเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะ เนี่ยครับอย่างถ้าเปรียบเทียบไปเห็นภาพก็คืออย่างไคเซอร์เนี่ย สมมติ ผมให้คะแนนมัน10เต็ม10เนาะ ไอ้ตัวเนี้ยก็จะใกล้เคียงอยู่ประมาณ8นะครับ8เต็ม10ของตัวนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ ตัวรุ่นเพนกวินเนี่ยจะมีรุ่นย่อยอีกเยอะแยะนะครับเป็นเพนกวินมินิด้วยนะครับเพนกวินตัวเต็มนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพนกวินมินินะครับตัวเต็มเนี่ยใบมันจะ3นิ้วกว่าๆนะครับส่วนตัวนี้ ใบมันแค่3นิ้วพอดีนะครับหรือ2นิ้ว 2.8 นิ้ว 2.7 นิ้วนะครับ มันจะมีตัวใหญ่ด้วยที่เป็น full size นะครับตอนนี้รีวิวเสร็จเดี๋ยวจะส่งไปให้ แอดมินวอลไว้ ให้เขาลองจับลองเล่นลองใช้งานดูนะครับเพราะว่า ทางร้าน EDC The Best Thing เนี่ยมีแผนจะนำเข้ามาขายนะครับก็เลยอยากจะส่งไปให้ลองดูงานก่อนนะครับ แต่ถ้าที่ผมจับเนี่ยแล้วก็ ดูเนี่ยผมว่างานเขานี่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ตัวสันมีดลืมวัดตัวสันมีดให้ดู สันมีดหนาประมาณ 3 มิลได้นะครับสันหนาเลยนะครับ สันหนาเลยเทียบกับไคเซอร์ สันหนาพอๆกันเลยนะครับ ไคเซอร์จะหนากว่านิดนึงนะครับ นี่สวยงามนะครับก็ ท่านใดที่อยากตามหาแล้วก็ อยากซื้อก็อดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอมีร้านตัวแทนนำเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะลองหาซื้อมารีวิวอีกรุ่นอื่นๆนะครับ แต่รับประกันได้เลยว่าแบรนด์นี้งานดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไปค้นหาดูในYouTube เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขารีวิวกันไว้เยอะมากนะครับคลิป แบรนด์นี้นะครับสำหรับ QSP เนี่ย งานค่อนข้างดีเลย นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันกับ มีด จะว่าแบรนด์ใหม่ไหมก็ไม่ใหม่มากแล้วนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ย เรายังไม่ค่อยเจอ คนเอาเข้ามาขายหรือคนเล่นกันนะครับแต่งานค่อนข้างจะดีเลยนะครับ การรับประกันนะครับด้ามไมกาต้าก็ออกแบบมาได้สวยงาม นี่ฮะ ดูเหมือนจะลื่นๆนะครับแต่ว่าเวลาจับใช้งานจริงเนี่ยไม่ลื่นนะครับ นี่ มันจะไม่สากมือมากเหมือนอย่าง ตัวไคเซอร์นะครับอันนี้จะเป็นสากๆหน่อย อันนี้จะเรียบๆนะครับเรียบๆแต่ก็มีความหนึบในตัวคล้ายๆกับG10 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะส่งไปให้แอดมินวอลนะครับไปลองใช้งานลองจับเล่นดูนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ จะทักไปหาพี่ท่านหนึ่งที่เขาเห็นผมลงคลิปสั้นไว้ใน Facebook นะครับเขาจองไว้แล้วคิวแรกนะครับ ถ้าหลุดจองก็เป็นแอดมินวอลนะครับ จองไว้คิว2นะครับ เดี๋ยวจะ ดูอีกทีนะครับ ตอนจะขาย โอเคนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามสามารถถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนใครจะซื้อตาม ยังไม่มีขายในไทยนะครับ ตัวนี้ถ้าจะซื้อสงสัยต้อง สั่งจากเว็บนอกอย่างเดียวนะครับแต่อีกไม่นานเดี๋ยวจะมีขายในไทยแล้วแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวยงาม น่าใช้งานนะฮะ